สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปเจ้าค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ วันพฤหัสบดี วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาเนาะค่ะ วันที่ สามสิบข่อยก็ได้บินกลับเยอรมันแล้วมื้อนี้ต้องไปหาหมอค่ะ ไปหาหมอไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จังที่บอกข่อยมีปัญหาปวดปวดเอ็น ปวดอัน ปวดหลังเข่าปวดอัน หัวเข่าบ่แม่นหัวเข่าเด้อค่ะ ปวดข้อพับเนาะค่ะ ปวดข้อพับ เนื่องจากว่าข่อยออกกำลังกายหลายข่อยย่างหลายหมอบอกว่าน่าจะยืดหยุ่นไม่พอ มันเป็นการ ปวดกล้ามเนื้อเนาะค่ะเนาะออกกำลังกายเยอะเกินไป แล้วก็ มันเกิดอาการบาดเจ็บขึ้น ซึ่งกระดูกบ่เป็นหยังเนาะค่ะคุณหมอเอ็กซเรย์เบิ่งแล้วหยังเบิ่งแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ต้องไปหาหมอซ้ำอีกเทื่อนึง ไปให้หมอเบิ่งว่าก่อนที่สิกลับเยอรมันเนาะค่ะ เพราะว่ากลับไปพุ่นแล้วหมดหมออีหยังมันก็ยากเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยต้องไปหาหมอซะก่อนค่ะ ไปนำกันค่ะ ไปสมิติเวชศรีราชาเนาะค่ะเนาะ คุณหมอประจำที่เคยหาอยู่หัน หลานสาวกลับไปเฮ็ดงานแล้ว น้องนี่ฮักแต่อายหลายคักดอกอีหลี สำลีลาวดีนางมักเรวตานั้น ฝนก็สิตกเนาะค่ะฟ้ากับปืนเป็นคลื่นเป็น เป็นโงน ไก่สวรรค์สันฟ้าขออาสาปีนป่าย ขอให้ได้คู่อายใจน้องบ่หวั่นกลัว หัวใจทั้งสี่ห้องของนางมอบให้พี่ พี่น้องเจ้าค่ะพี่น้องปงไปเจ้าค่ะข่อยมาเมืองไทยเกือบข่อยเหลือแต่ซื้อ เกือบเหลือแต่ชื่อเนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย ย่างข้ามถนนรถกะสิซ้นตาย จักเป็นมืออีหยังของข่อยเมื่อวานนี่ เกือบเกิดอุบัติเหตุสองเทือสองครั้ง ความในใจอยากคลัง ความในใจอยากให้ แจ้ง ไปหาหมอกระดูกเนาะค่ะหมอเพิ่น เพิ่นก็เบิ่งว่ามัน เป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเนาะค่ะ รักษาไว้เพราะว่า เฮาบ่อยากปล่อยไว้ดน เริ่มมีอายุแล้วเดี๋ยวก็อันนั่นเดี๋ยวก็อันนี้ มีอะไรก็ต้องไปหาหมอ สาวชุมแพ แพ้รักคนหนุ่มเมืองเลย ผ่าน ตรงที่ทำงานของหลานสาวแล้วอีพี่เลี้ยงนางงาม เฮ็ดงานอยู่นี่ ซ้ายมือ ออกจากบ้านมาแป๊บเดียวก็ถึงหล่อน มาอยู่เมืองไทยก็คิดฮอดเยอรมันไปอยู่เยอรมันก็คิดฮอดเมืองไทยพี่น้องป้องไป ผู้ใดมีงานบอกข่อยในเด้อข่อยไปเฮ็ดน้ำแหน่ ตกงานค่ะตกงาน ช้ำใจ ที่จากอีสานบ้านทุ่ง หนีเข้าเมืองกรุงนี้เรื่องยุ่งยุ่งไม่อยากพบแพ้ ให้เขาทั้งสองครองรักสุขสันต์ร่มเย็น เราผู้แพ้แค่รักเหลือเด่น ขอเป็นผู้ตัดสิน ใจ รถไฟ เทียบชานชลาบางซื่อ พวกเราหรือเหมือนคนสัดเสเร่ร่อนเรื่อยไป ป่านนี้เขานั้นคงเข้าเรือนหอสมใจ แต่ตัวเราต้องยืนร้องไห้ ช้ำใจอยู่ที่สถานี ลืมแล้วละเนอความช้ำที่บ้านอะไร เข้ากรุงมุ่งชีวิตใหม่ใครนอกใครที่จะปราณี สาวนาใจซื่อแต่หัวใจ เดี๋ยวนี้ปนปี โปรดจงเมตตานะพี่ถ้ารักน้องนี้อย่าได้เปลี่ยนผัน น้ำตา ไหลลงเป็นหยดสุดท้าย รักที่ผ่านไปเขาทำเราได้เหมือนเป็นความฝัน ขอโทษค่ะ ลืมแล้วความรัก รักที่เคยจากไปพี่น้องเห็นนั่นคอนโดอยู่ข้างหน้าตรงนี้ คอนโดสูงๆนะตึกสูงๆนะ ร้านอาหารเขาเจ้าวิวดีดีได้ข้างใน วิวสวยมาก วิวทะเลเนาะค่ะวิวทะเลเคยบ่ปันใดดอกมันเหนียวโตเนาะพี่น้องป้องไปเจ้าค่ะ เป็นอันทะเลสาบน้ำจืด ก็อยู่อิตาลีนั้นจังบ่เหนียวโต ปี นี้ นาของพี่ไม่มีข้าว ตัวพี่เหงาเศร้าโศกทั้งปี ข้าวปลูกไว้ก็ตายเสียสิ้น ยาให้ควายกินก็แทบไม่มี เราปีนี้ ซ้ายมือนี่เป็นสนามกอล์ฟปัญญาเนาะค่ะสนามกอล์ฟใหญ่ มีแต่ระทม ตัวน้องยืนมองพี่ร้องไห้ อยากรักษาใจให้พี่หายตรง ส่วนตัวน้องก็แล้วพี่ สองเรานี้ต่างคนต่างตรม น้องเองก็สม ทางเห็นใจ พี่ พี่อดข้าวเจ้าช่วยอดยา แถมเงินตราจะใช้ไม่มี น่าสงสารพี่นะเต็มที แฟนก็มานี่พี่สุดระทม จากบ้านไปฮอดศรีราชาก็ประมาณสิบห้าโลเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิบห้าหรือยี่สิบโลประมาณนี้แหละ ถามว่าหมอใกล้ๆบ้านก็มีอยู่แต่ว่า เฮาเคยรักษาเพิ่นแล้ว เคยรักษากับหมอสมิติเวชแล้วอันบัดนี้ กะรักษาหมอใดบอนหมอนึงไปซะก่อนไหมค่ะ เฮาบ่อยากไปเริ่มการรักษาใหม่ หมอเพิ่นรู้แล้วว่ายาตัวใดยาชนิดใด ปี กลายแล้งเกือบตายมาครั้ง หนึ่ง ยังมาแล้งถึงซ้ำสองอีกหนอ พี่เก่านั้น ยังใช้ไม่สิ้น ต้องยืมเขากินปีนี้เพิ่มต่อ ใจจึงหนอน้ำตาคอ อีกแล้วเรา อันนี้บางพระ บางพระแล้วก็ศรีราชา ฮอดศรีราชาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ศรีราชาเมืองน่าอยู่ เก็บไปฝัน ถึงเธอยามนอน คิดฮอดขวัญอ่อน เวลานอนฝันไป ศรีราชาเมืองน้อยๆแต่ว่ามีห้างใหญ่ๆตั้งสองห้างเนาะค่ะ ก็คือ ห้างโรบินสันกับอันห้างเซ็นทรัลเนาะค่ะ เซ็นทรัลก็ใหญ่ใหญ่ เดินไม่บาดไม่ไหว สาวบ่มองดูหน้าเงินเอาทอลูกไก่ โอ้ยเงินหลังใหญ่คักแท้ น้องจังเอา ถ้าเงินน้อย น้องบ่มอง เซ็นทรัลแล้วค่ะ เมืองไทยนี่แล่นรถมาเร็วเร็ว ในเมืองแท้ๆเขาให้แล่นแปดสิบแล่นแม้นเป็นร้อยเป็นร้อยยี่ เขตชุมชนบ่ชุมชนบ่ได้ว่ากัน นี่อะไรวะ รถสมิติเวชชลบุรี Hospital อัน อยู่ในอันชลบุรีก็มีอันสมิติเวชที่หนึ่งแต่ว่ารู้สึกว่าเครื่องไม้เครื่องมือบ่พร้อมเท่าอัน สมิติเวชศรีราชา สมิติเวชศรีราชาน่าจะพร้อมกว่าน่าจะเป็นสาขาใหญ่ ไป ความรักเราผมเอาตอนหนาว บ่เว้นข้าวเบาสุกยังสีทอ อันนี้เป็นถนนเส้นที่ลงไปเกาะร้อยเนาะค่ะ แต่ว่าเราไม่ไปเกาะลอย เราจะไปโรงพยาบาล Ambulance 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 ไปโดยคน น้องเกือบเสียใจตลอดชีวิต คลินิกอะไรเนาะนี่ มาพี่ด้วย ถึงแล้วค่ะสมิติเวช เราจะหาที่จอดรถนะคะ ทางเข้าทางออก นี่หมองว่างบ่เนาะข้างล่างนี่ ข่อยบ่มักขึ้นตึก ไปหาจอดข้างล่าง อ้าวเต็ม มาสร้างว่าเทีย เต็มต้องไปจอดที่ร้านไหนล่ะคะ โอเค ห้ามเลี้ยวซ้ายนี่วะ ตรงไปได้อย่างเดียว ต้องไปจอดที่ร้านร้านจอดแต่ว่าเขาเจ้ามีรถกอล์ฟส่งเนาะค่ะข่อยบ่อยากขึ้นตึก ข่อยสิวิน วินดีดี มีรถมาบ่เนาะ เราไม่อยากขึ้นตึกขึ้นตึกเดี๋ยวจะวินเนาะค่ะ จอดที่ลานดีกว่า ที่จอดรถสำหรับลูกค้า ของโรงพยาบาล จอดน้ำจังสี่ดีกว่าเราก็นั่งรถกอล์ฟไป ว่าต้องขึ้นตึก มันก็เต็มสมองสุบอนแท้ จอดใส่ได้เนาะพ่อเอ้ยนี่ว่างบ่ เย้ไม่ได้พ่อมึงว่างแล้ว อืมมองมาพ่วงนึง <laughs> เจอแล้วค่ะได้แล้วค่ะ กลับแล้วค่ะพี่น้องปองไปเจ้าค่ะ ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นห้างเซ็นทรัล ห้างเซ็นทรัลศรีราชาค่ะพี่น้องค่ะนะ เซ็นทรัลศรีราชา กลับแล้วคุณหมอบอกว่า บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ให้แต่ยาคลายกล้ามเนื้อ ให้ยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ให้เฮ็ดยืดเหยียดเอ่อยืดเหยียดดูดู เฮ็ดเกี่ยวกับพวกโยคะอีหยังสิค่ะ แล้วก็บ่ได้ฉีดยาเนาะค่ะให้ยาแก้ปวด แล้วก็ยาคลายกล้ามเนื้อ เอ้าเออ แล้วหมอก็ให้กินผักหลายๆ กินแป้งน้อยๆ ปกติข่อยก็กินผักอยู่แล้ว มันหนักทุเรียนอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ ทุเรียนก็เป็นแป้ง เตรียมของแล้วสิกลับเยอรมันแล้ว เตรียมของไว้ครบแล้วค่ะ มองได้สิดีต่อบ้านเฮาเนาะค่ะ มีแต่เมืองไทยเท่านั้นล่ะ ดีคัก ซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูมคนงามเชื่อใจบ่ได้ หนุ่มขอนแก่น บนดอนน้องคาย ช่างเหลือหลาย ตอนนี้ผลไม้ถือถือค่ะพี่น้องค่ะ มังคุด สามโลร้อย ลองกอง ลองกองก็ถือ เงาะกะโลละสี่สิบบาทบ่ถือว่าแพงค่ะเงาะโรงเรียนโลละสี่สิบบาท กินเข้าไป ทุเรียนมาสารพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ ทุเรียนกับบ่ทันได้เบิดหลายกับหลายแซ่บกับแซ่บ คอยคอยอายคอยไปก็ได้เปล่า หลอกให้สาวนกน้อยคอยอายบ่ตาวคืน นั่งกอดเข้าสะอื่นอายบ่เต้ามาหา วาสนาคนจน พี่บ่วนเข้ามา ไกล พี่บ่วน เข้ามาไกล อันนี้บางพระเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บางพระ บางพระเขาเจ้าสิมีร้านปู ร้านขายอาหารทะเลสดๆดีๆหลายร้านเนาะค่ะ ที่มีซื้ออยู่ หลายๆร้านดีๆ อาหารทะเลกินเยอะก็ไม่ดี เมื่อไม่รัก จะนัดทำไม หลอกกันจริงไว้สิ่ง คนดัง หลอกกันเฮ็ดหยัง มันได้อีหยังขึ้นมา เคยบอกจะมาวันเสาร์ เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้า อากาศครึมๆค่ะ มีเมฆหลายๆมันจังบ่ค่อยร้อนเนาะค่ะ คันบ่มีเลขคันบ่มีเมฆสิก็ร้อนตับ ตับไหม้ โอ้ย สาวไทยแลนด์ยังคอยท่า รอคอยอ้ายกลับมา ผู้ไปค้าประเทศต่าง ขายแรงงานรับจ้างอยู่ทั้งพุ่นเป็นต่างแดน แม่ลำบากยากแค่ไหนไอ้คอยโนสา น้องมีคอยใช้มา ต่างแดนแฟนน้อง ไปขุดท้องคอยได้กลับขึ้นมา เป็นเสียยา ให้สมความตั้งใจ ให้อภัยมาเหลือพอ ต้องรออาย ว่าตายเดีย สัญญาเมีย ไอ้นา เอ้ยนา ละ บ้านในขึ้นเครื่องบิน บินไปจากเมืองไทย ไปตะวันออกกลาง กันพอจน ดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอยน้องยังคอยทนได้ คอยเป็นกำลังใจ ให้อยู่เสมอ คิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอ แต่ก็เพียงละเมอ เพ้อพลำลำพัน คอยตะคืนตะวันอายจะบินข้ามฟ้า กลับมา สัญญาสินบินขึ้นกับเตา สัญญาสินบินขึ้นกับเตา สิคอยเธอตอนนั้น น้องนี่ตั้งใจต่อรอแฟนกับแฟน ได้สิขึ้นบ้าน นานเท่าไรก็จะรอ จะรอโดยไม่มีเปลี่ยนแปลง รอวันไอ้กลับ ไอ้กลับมาพบแพง ใส่เสื้อสีแดงไอ้ซื้อฝากตั้งใจ กำไลทองงามไอ้ฝากว่ารัก รวยแล้วอย่ากลัวว่าจะซื้อเลดแป้นเพชรให้ใส่ น้องไม่เคยว่าขอให้หน้าทันใด จะจนจะรวยแค่ไหนอยู่ที่ใจใช่ แก่กัน อายคงลำบากลำบากจนมากใช่ไหม เห็นคนตาย กลับมาเหลือเกิน ตะวันออกกลางเส้นทางทางที่จะเดิน นั่งเครื่องบินบนบ้าน แทบละกันจะเห็นหน้ากัน มันคิดขาภาวนาสองคำ มันพุทธพระธรรมก็ให้น้ำสูง ไปจอดซื้อตำบักหุ่งกันนะ ไปหาซื้อส้มตำร้านแซ่บๆดีกว่า พี่น้องป้องไปเจ้าขานี่ข่อยแวะร้านตำร้านยำร้านตำร้านนี้เขาเจ้าสิเป็นร้านมีชื่อเนาะค่ะร้านแซ่บ มากๆอยู่หนองมนเนาะค่ะเนาะข่อยสิได้ตำปูปลาร้าทุกอย่างแยกน้ำค่ะอันนี้ ยำปลาดุกฟู แล้วก็สิมี เอ่อยำวุ้นเส้นทะเล ยำสองไข่ ยำสองไข่ก็จะมีไข่แมงดากับไข่อหย่างไข่อีกระปู แล้วก็คอหมูย่าง อันนี้สิเป็นนั่นปลาดุกฟูเนาะค่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ พี่น้องป้องไปเจ้าค่ะทุกอย่างแซ่บๆค่ะ คลิปไปโรงพยาบาลค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้จะพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ